เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ ที่มหาวิหารนะ ชั้นใต้ถุนนะ ใต้ถุนมหาวิหารเราปรับพื้นที่ที่จะเป็นห้องโซลาร์เซลล์ อยู่บริเวณนี้ วันนี้เราไป เก็บยูคา วางกับร่องหินนะ เราปรับดินบริเวณด้านทางออก มหาวิหาร มีการ ก่ออิฐ มีการรื้อแบบบัวและมีการตั้งนั่งร้าน และมีการทำราวลูกกงโอ้งานเยอะวันนี้ และมีการดัดเหล็กนะ ดัดเหล็ก บริดัดเหล็กเตรียมไว้สำหรับงานที่เราจะต้องใช้เหล็ก ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเราต้องใช้เหล็กเยอะนะ วันนี้เราปรับดินบริเวณนี้ก็อย่างตามภาพที่เห็น โคสิตา โคสิตาตานี อันนี้ อ้อมฤทัยเลิศจันทึก ธัญพรเนยสูงเนิน ชะอ้อนเมาเทสงสังวานเมาเทสง แม่ชี แม่ชีจินตามยานะ วันนี้เราทำงานในหลายจุดนะ เราทำงานในหลายจุดแล้วก็ งานของเราก็สำเร็จยังมีผาหนูอีกอาจารย์แดง ส่วนครูบาโตอยู่ด้านบนบทนู้นนะอยู่ด้านบนบทนู้นกับหลวงพ่อชุ่มบุญ อ่านี่สามเณรก็ทำงานกันแบบไม่ได้พักได้ผ่อนเลย อ่าสามเณรภูเบศ ทำงาน แล้วก็สามเณรประดุกนะตรงโน้นนะ วันนี้เรามีหน้างานอยู่ อยู่ชั้นใต้ถุนชั้นจีนะ ของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน นะอยู่บริเวณด้านนี้นะ เอกรินกับโยมหมานก็ดูแล เรื่องระดับโยมหมานทั้งดัดเหล็กนะ หลายจุดเลยนะ และตรงวิศวกรเอกรินเดินลงมานั้นก็จะเป็นบันไดขึ้นไปอีกนะ มันจะมีบันไดขึ้นไปตรงนั้นอีกนะแล้วก็ต้อยเพียขันธา งานเรามีหลายหน้างานนะนะ ส่วนด้านนี้ก็จะมองเห็นว่า ก่อกันละด้านทางออกนี้นะ ช่างชอบกำลังก่ออยู่ด้านนี้แล้วก็ หน่อยภรรยาชอบ ส่วนรื้อแบบก็ช่างคมและก็วินัย หลายอย่างเลยขอบคุณคุณโยมปุญญวัฒน์วันนี้ขนปูนมาอีกแล้วลงที่สักทอง เตรียมปูนไว้พวกเราเทคุณโยมปุญญวัฒน์นะ และอนุโมทนากับหลายๆท่านที่จองคิวปูนมา หนึ่งคิวบ้าง รวมๆกันมาบ้างนะเพื่อจะเป็นเจ้าภาพเทปูนท็อปปิ้ง วันที่สองพฤษภาคมนะ ก็งานของเราก้าวไป มีพ่อประสิทธิ์มาเดินไปเดินมาบอกโยมต้อยว่าไม่มีงานทำที่หลังหาพระอาจารย์ก่อน งานมีแน่นอนเพราะว่างานเราเยอะที่มหาวิหาร พุทธปรินิพพานทั้งงานรื้อแบบ ทั้งงานขนอิฐมวลเบา เยอะเลยนะ พออิฐมวลเบานี้เดี๋ยวจะมีหลายคนที่จะต้องมาร่วมกันก่อซึ่งจะต้องใช้เยอะในวันหนึ่งวันหนึ่ง ทั้งงานปรับระดับเนี่ยตอนนี้งานปรับระดับ ที่เราเห็นอยู่นี่นะ นี่ในจุดนี้นะส่วน ผาหนูอาจารย์แดงแล้วก็สังวานก็จะอยู่บริเวณน้ำตก กำลังตั้งนั่งร้านอยู่บริเวณโน้นนะ อันนี้ตามภาพเลยหน้างานของเรานะ จะเห็นหน้างานว่าเรา ทำงาน เราขุดดินเราขนหิน สามเณรก็ทำด้านนี้วิศวกรเอกรินกำลังหาระดับอยู่ แล้วก็โยมหมานนะเทพบุตรบุดาโรสนะ กำลังหาระดับอยู่นะ นี่เป็นหน้างานที่เราทำงานในวันนี้ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ หลายอย่างหลายประการและเตรียมเหล็ก วันนี้เตรียมเหล็กสำหรับท็อปปิ้งข้างบนแล้วก็สั่งเหล็กไวเมด ถึง เยอะทีเดียวสองร้อย หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวนะ เหล็กไวเมตรต้องใช้ถึงหกร้อยห้าสิบตารางเมตรเลยทีเดียว อันนี้ก็ได้สั่งแล้วในวันนี้ แล้วก็สั่งลวด สั่งอะไรต่อไม่อะไรเตรียมการไว้สำหรับที่เราจะต้องทำงานนะ ส่วนหน้างานเป็นแบบนี้วันนี้ก็เห็นหน้างานว่าจารึกเอาไว้เราเราปรับพื้นดิน บริเวณ ชั้นล่างเพื่อจะเป็น ห้องสำหรับโซลาร์เซลล์ ด้วยห้องเครื่องเสียงอะไรด้วยเราจะปรับให้ดูดูซะก่อนว่าเป็นไปได้ดีและเรียบร้อยแค่ไหน สำหรับห้อง ที่เราจะใช้ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆภายในวัดป่าผาสูงภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้หน้างานเป็นแบบนี้นะ ส่วนกุบโตก็เชื่อมกันอยู่บริเวณด้านโน้นนะ เนี่ยเดินมาดูก็ได้นะออกมาดูนิดนึงนะออกมาดูด้านนอกนิดนึงนะ ก็จะเห็นด้านนี้นะอันนี้ก็ก็จะเอาดินเข้าไปเทด้านใต้บันไดตรงนี้นะ ใต้บันไดตรงนี้ก็จะเอาดินขึ้นไปเทเพราะว่า ยังเป็นบริเวณที่โบโบอยู่ เรากั้นดินเอาไว้แล้วก็เทดินเข้าไปนะ ส่วนด้านนั้นก็จะเห็นชอบแล้วก็หน่อย กำลังหาแนวเพื่อจะวางทับหลังอยู่บริเวณนั้นนะ ก็ก่อได้แล้วนะ ช่างก่อเราเก่งแล้วก็ ก่อเพื่อจะ ให้เป็นแบบที่เราต้องการนะ รื้อนะ ก็รื้อกันไล่ๆมาเรื่อยๆนะไล่ๆมาเรื่อยๆนะ เราขึ้นไปดูครูบาโตก่อนก็แล้วกันนะ เดินขึ้นไปตามก้อนหินนี้นะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ วันนี้ฝนก็ตกเช่นเคย แต่วันนี้ตกไม่ถึงกับแรง อพอหยุดเราก็ทำงานต่อได้ ขึ้นมาก็เจอบัวเลย โอ้โหดอกบัวอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ อาราอารามดอกเบอร์เบอร์เทอร์ อันนี้สีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งอันโน้นสีหนึ่ง มาดูดอกนี้ใหญ่เชียวนะ ใหญ่เชียวโน่นมหาวิหาร เราเห็นมหาวิหารพุทธปรินิพพานอยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้เราก็จะเห็นแนวนี้นะ เห็นหยดน้ำบนใบบัว ที่เขาเทียบเป็นธรรมะไว้เยอะแยะเลยนะ ด้านบนโน้นฝนตกฝนริน ครูบาโตก็ยังทำงานอยู่ ไม่ได้ว่างเว้น ส่วนด้านนี้ก็ เป็นด้านที่ตั้งนั่งร้านเอาไว้เผื่อจะแต่งเสานะ เสือช้างไทยเขากลับบ้านอยู่ ขึ้นบันไดที่ทำกันไว้ สบายๆขึ้นง่ายทีเดียว ใครก็ขึ้นได้อย่างสะดวกนะ แล้วก็ออกเหล็กเชื่อมเหล็กไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งนะ เราขึ้นมา ฟ้าหลังฝนนะ ด้านบนครูบาโตดำเนินการแล้ว ครูบาโตดำเนินการแล้วนะ อันนี้ก็เรียกว่าด้านหนึ่งแล้วได้ด้านหนึ่งแล้ว ฉ่ำทีเดียวญาติโยมทั้งหลายนะ อันนี้ครูบาโตเริ่มทำหน้าที่ตรงนี้แล้วนะ เชื่อมแล้วนะครูบาโตเริ่มเชื่อมแล้วเนี่ย ได้ฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ถือว่างาน ของครูบาโตได้เยอะ งานของท่านจะได้เยอะทุกวันนะไม่ได้น้อยๆละแต่วันหนึ่งก้าวไปเยอะทีเดียว มองไปด้านโน้นจะเห็นนู่น กำลังโยนแบบลงไป ช่างคมแล้วก็วินัย อยู่ด้านโน้น ส่วนด้านริมหน้าผาด้านโน้น เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้รื้อมา โอ้เกือบตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังเนาะ อันนี้ตัวที่ตัวที่หกเนาะ ตัวที่หกช่องที่หกรื้อมาถึงช่องที่หกแล้ว อันนั้นก็คือช่างคมแล้วก็วินัย ไม่ง่ายเลยนะการที่จะรื้อแบบแบบนี้นะก็ไม่ง่ายเลยนะ ส่วนด้านนี้ครูบาโตก็ไม่ง่ายท่านก็ทำของท่านอยู่ ทำของท่านของของท่านอยู่ไม่ได้หยุดได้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 ถอยทีเดียวนะ เป็นการ ทำเอาบุญเอากุศลทุกๆคนนะได้บุญได้กุศลกัน อันนี้ตามแบบเลยนะฟ้าฟ้าก็เป็นฟ้าแบบนี้ ต้นตะเคียนต้นนี้นะ มันเป็นเหมือนเจดีย์มาตั้งแต่เราสร้างพระธาตุจอมผา จะว่าแปลกก็แปลก เพราะมันเป็นพุ่มอยู่แค่เนี้ยต้นตะเคียนต้นนี้นะ แล้วมันก็สูงสูงจากพื้นขึ้นไปนู่น สูงขึ้นไปสูงมากๆเลยนะ แล้วมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ตั้งแต่สร้างพระธาตุจอมผามาจนป่านนี้ต้นตะเคียนต้นนี้ก็อยู่เท่านี้นะ ใบก็ไม่โตขึ้นต้นก็ไม่โตขึ้นนะ อ๋อนี่ร่องรอยการเดินขึ้นมาของอาตมาเองละนะ รอยเท้าของตัวเองนะ อย่าหลงรอยเท้าของตัวเองก็แล้วกันนะ อันนี้ตามที่เห็นในวันนี้นะ ต้นจันผาก็จะดาดดื่นเพราะว่าวัดป่าภูผาสูง มีจันผาเยอะนะ มีต้นไม้เยอะนะโดยเฉพาะต้นตะเคียนเทียมขนอง ชิงชันพระยุง มะค่า กระบก เยอะนะแล้วก็นางดำนะ เป็นต้นไม้เยอะๆเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำงานวันนี้ก็ได้งานเยอะเหมือนกันไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้ก็ได้งาน ได้การแม้ฟ้าฝนจะปล่อยๆลงมา แต่ก็ได้งานเยอะนะ ส่วนตามต้นไม้ก็จะมีดอกลีลาวดีนี้ร่วงเต็มไปหมดนะ ส่วนลูกนิมิตนี้ก็เป็นลูกนิมิตที่ทุกท่านสามารถติดปิดทองได้ ลูกนิมิตนะมาร่วมบุญ ลูกนิมิตน้ำหนักแปดสิบห้าตันนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเห็นมหาวิหารด้านข้างๆที่กำลังตกแต่งกำลังไล่ทำกัน แล้วก็เป็นเสาอโศกที่เรียกว่าลานอโศกต้นอโศก ต้นประดู่แดงจะเยอะนะแล้วก็ต้นอโศก อโศกสปันอโศกที่สวยงาม อโศกที่มีดอกเหลืองๆก็มีดอกแดงๆก็มี ก็ด้านนั้นมองไปเห็นแสงดาวกองสันเทียกำลังปัดกวาดดูแลความสะอาดอยู่นะ แสงดาวกองสันเทียกำลังทำงานอยู่บริเวณนี้นะ ซึ่งเราเทปูนไปเรียบร้อยแล้วก็ดูดีแล้วก็ สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้บริเวณนี้ที่ว่ายากๆนะ เราก็ต่อไปนะในวันนี้ก็จะได้เห็นงาน หน้างาน ที่เราทำงานกันในวันนี้ อากาศเย็นทีเดียวแหละญาติโยมทั้งหลายอากาศเย็น อันนี้ลูกศิษย์ก็ทำงานอยู่บริเวณนี้นะ หลายท่านบอกว่าที่บ้านตกแรงโอ้โห ที่นี่ตกไม่แรงในวันนี้แต่วันก่อนๆนะตกแรงทุกวัน วันนี้ไม่แรงก็ไม่อยากให้แรงเพราะว่าเราทำงาน เราก็อยากทำงานแล้วก็วางท็อปปิ้งให้เสร็จก่อนค่อยตกนะ อันนี้แบบบาน บัวประตูนี่ก็ได้ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านนี้ กำลังแงนกำลังมองกันอยู่นะ ก็จะเห็นว่า เป็นงานที่ทำกันอยู่บริเวณนี้กำลังตั้งนั่งร้านขึ้นไป โอ้โหแล้วก็แบบต่างๆที่โยนลงมาเต็มเลยนะต้องไปเก็บกัน <laughs> เรียกว่าอาจารย์แดงอยู่ตรงนี้นะอำนวยการอยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่จะสำเร็จนะ อันนี้ก็จะมีน้ำมีท่า มองไปนู้นก็เขาใหญ่ ปากช่องหนองสาหร่ายคลองม่วงนะ แต่อยู่เตี้ยกว่าเราเยอะนะ เราอยู่สูงกว่าแถบนั้นเยอะ ยอดเขาแถวนั้นจะยอดเขาแถวไหนก็เตี้ยกว่าที่ภูผาสูง เตี้ยกว่ามากๆเลยแหละนะ อันนี้ก็มีน้ำเป็นแอ่งๆใช้ล้างเท้าได้นะก็เป็น ธรรมชาติอยู่บริเวณนี้ แล้วก็มีน้ำเยอะๆจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน น้ำมันเยอะจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน เวลาตกก็ล้นเป็นไปหมดเลย ด้านนี้ผาหนู แล้วก็สังวาน กำลังตั้งนางร้านขึ้นไป เพื่อที่จะไปข้างบน ซึ่งแน่นอนข้างบนเราจะมีการ ตกแต่งลงมาจากด้านบน ตรงนี้นะจะเป็นด้านบนของ อันนี้ก็คือการคืองานขออภัยด้วยสัญญาณถ้าหากสัญญาณไม่ดีนะ อันนี้สังวานก็เริ่มไล่ตีขึ้นไปละ ไล่ทำขึ้นไปละนะ ก็เป็นงานที่ลูกศิษย์มาถวาย แล้วก็ ช่วยทำให้สำเร็จนะ มันเขียวแล้วก็มันหนาวนะอากาศเย็น อันนี้พูดไม่ได้พูดประชดบ้านประชดเมืองนะ น่าจะราวยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาก็เย็นๆนะตอนนี้นะ ราวๆประมาณนี้ที่หน้าผานี้นะ ก็เย็นๆอากาศเย็นสบายดี เรามองไปข้างล่างนู่นก็ เป็นเขตคลองม่วง บ้านศาลเจ้าบ้าน วังศรีสด บ้านสะพานหินบ้านโป่งดินดำโป่งบัวแดง ซึ่งจะมองขึ้นมาที่ภูผาสูงได้ถนัดชัดใจเลยทีเดียวนะ แล้วก็มองไปทางโน้นทางโน้นก็เห็นใครวิ่งไปวังน้ำเขียวผ่าน ผ่านเส้นทางที่เรียกว่าหนองสาหร่าย ไปยังวังน้ำเขียวก็จะมองขึ้นมาด้านซ้ายมือถ้าวิ่งไปวังน้ำเขียวก็จะเห็นพระธาตุจอมผาถ้าวิ่งกลับจากวังน้ำเขียวมาหนองสาหร่ายก็จะเห็นมองมาด้านขวามือยอดภูเขามองเห็นขาวๆก็เห็นพระธาตุจอมผาจากที่ไกลเลยทีเดียวละนะ เอาล่ะนี่คือหน้างานในวันนี้ที่ เราทำการทำงานให้ได้เห็นว่า เรากำลังจะทำนั่งร้านขึ้นไปอีกนะ คราวนี้เป็นการปั้น ปั้นอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกันทีหลัง ปั้นตามที่พระอาจารย์ได้ ได้บอกกับผู้ที่จะปั้นแล้วล่ะว่าทำอะไรบ้าง และเราก็ตั้งร้านขึ้นไปก่อนนะ ถ้าไม่ตั้งร้านขึ้นไปมันก็ทำงานไม่ได้นะ วันนี้การการก็ได้เยอะในไม้ที่เรามีอยู่ก็จะส่งต่อไปเรื่อย ไม้ยูคาที่ว่ามีเยอะมีเยอะนะ ก็จะถูกใช้งานไปอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่พอเราก็ต้องไปตัดอีกนะ นี่คืองานอัปเดตในวันนี้จารึกเอาไว้ในการสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพานประจำวัน วันนี้นะวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาพลบค่ำพลบค่ำ บ่ายๆใกล้ๆค่ำนั่นแหละนะก็เป็นช่วงการงานที่เรา ทำการทำงานมืดคลึ้มมืดคลึ้มมันก็ยังไม่ค่ำดีหรอกแต่มันมืดคลึ้มมืดคลึ้ม ในระยะนี้ก็ดูอากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปตามกาลเวลาก็ขอให้ทุกท่านที่ยินได้ฟังมีความสุขแล้วก็ปราศจากโรค ภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคร้ายที่เรียกว่าโควิดนะ ให้ปลอดให้ผ่าน ให้ไม่พบเจอนะ กับโรคอันนี้นะให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ปลอดภัยกันทุกๆคน ร่มเย็นกันทุกๆคน ขอให้ทุกคนที่ไม่เป็นก็อย่าได้เป็นเป็นแล้วก็ขอให้หาย กลับบ้านได้ไวๆและแข็งแรงแข็งแรง และขอทุกคนมีร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทุกๆท่านลูกศิษย์ของวัดก็ให้มีร่างกายแข็งแรง ทุกๆคนจะได้มีแรงและมาสร้างมหาวิหารกับพระอาจารย์แล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หนึ่ง สอง สามสิบแล้วก็หนึ่ง สอง ระยะนี้เรามีงานใหญ่มีการเทท็อปปิ้ง มีการยกเหล็กไวแฟงมีการยกแผ่น พื้นแผ่นสำเร็จที่เรียกว่า hollow core และมีการผูก ตาข่ายไวเมดและมีการปิดแบบข้างและมีการเทปูน เยอะทีเดียวงาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง เราจะทำงานในระยะไม่กี่วันให้สำเร็จ ได้อย่างไรก็ต้องอาศัยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและ ท่านทั้งหลายที่มีศรัทธาและทุกคนก็ต้อง มีศรัทธาก็ต้อง save ตัวเอง ไม่อยู่ในไทม์ไลน์ของคนเป็นโควิดนะและไม่อยู่ในไทม์ไลน์ของของคนที่มีความเสี่ยง เพราะว่าที่วัดเราพระอาจารย์ ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็พระเณรก็เหมือนกันนะก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็อยู่แต่วัดแล้วก็อยู่ปฏิบัติศาสนกิจและวันนี้เป็นวันปาติโมกข์วันพระใหญ่ก็มีการสวดมนต์อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะที่ศาลาพระอรหันต์ฟังเทศน์ฟังธรรมลงปาติโมกข์สวดมนต์สาธยายพระสูตรในวันนี้ เพราะว่าเป็นวัน วันพระใหญ่ในวันนี้ นี่คือบรรยากาศของ อีกด้านหนึ่งของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ที่เราจะได้เห็นว่ามี ต้นตะเคียนเยอะแยะต้นตะเคียนทั้งนั้นที่เห็นยอดอยู่เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นที่เป็นยอดสูงๆนี้คือตะเคียนทั้งหมด ถ้านับต้นไม้ในวัดป่าภูผาสูงไม่รู้กี่ <laughs> กี่ร้อยล้านต้นมันเยอะมาก เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้สูงๆใหญ่ๆเพราะว่ามีวัดก็รักษาไว้ได้ คนก็ไม่มาตัดถ้าไม่มีวัดมาก็ถูกตัดทิ้งไปหมดแล้ว เหลือแต่ภูเขาโล้นเพราะมีวัดมีผู้รักษามีผู้ แนะนำพร่ำสอนก็ให้คนได้รักษาแล้วก็ดูแลป่าไปด้วยกัน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขและปลอดจากโรคภัย เป็นแล้วขอให้หายขอให้แข็งแรงขอให้มีกำลังใจขอให้มีสติและไม่ประมาทกันทุกๆคน และดำรงชีวิตให้ผ่านช่วงเวลาอันยุ่งยากของของเราไปให้ได้นะเป็นช่วงเวลายุ่งยากทั้งเงินทองทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตขอให้ผ่านไปได้โดยปลอดภัยทุกๆท่านทุกๆคนนี่คืออัปเดต ในการงานในวันนี้ขอเจริญพร